สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเอาตัวละครจากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ซึ่งเป็นวรรณคดีที่มีความเป็นนิทานมหากาพย์พื้นบ้านของไทย เขาเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้สันนิษฐานว่าเคยเกิดขึ้นจริงในสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วมีผู้จดจำเล่าสืบต่อกันมา เนื้อเรื่องสนุกสนานชวนติดตามเป็นอย่างยิ่ง รายละเอียดในการดำเนินเรื่องยังสะท้อนภาพการดำเนินชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของชาวสยามในครั้งอดีตได้อย่างชัดเจนยิ่ง ดังนั้นจึงขอนำเอาตัวละครในเรื่องขุนช้างขุนแผนมาเล่าให้ทุกท่านฟัง โดยขอนำเอาตัวละครตัวแรกมาเล่าให้ฟังเป็นเบื้องต้นนะครับ ตัวละครตัวนั้นก็คือขุนแผนหรือพลายแก้วนั่นเองครับ ไปรู้จักตัวละครเอกของเรื่องกันเลยครับ ขุนแผนหรือพลายแก้ว นักรักและนักรบที่ไม่ยอมเป็นรองใคร มีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่รักแก่บุคคลทั่วไป บุคคลที่ขุนแผนยอมอ่อนข้อให้มีเพียงสองคน คือสมเด็จพระพันวษา เจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยา และนางทองประศรีมารดาของขุนแผน ขุนแผนเป็นคนที่เจ้าชู้หาตัวจับได้ยาก แม้ว่าขุนแผนจะเป็นผู้มีฤทธิ์เดชเป็นที่ยำเกรง แต่ในด้านอื่นแล้ว ขุนแผนเป็นรองขุนช้างอยู่สองประการใหญ่ คือ ความรักเดียวใจเดียว และความร่ำรวย ด้วยความเจ้าชู้ของขุนแผน นอกจากหน้าตาจะหล่อเหลาเอาการแล้ว ยังเป็นคนพูดจาอ่อนหวาน และถนัดการใช้คาถามหาละลวย หากพบเห็นใครแล้วนึกชอบ ก็จะเกี้ยวพาราสี ซ้ำยังเป่าคาถาจนสาวหลงกันงมงาย นอกเหนือจากนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทอง ซึ่งเป็นหญิงคนแรกในดวงใจของขุนแผนแล้ว ยังมีผู้หญิงอีก4 คนที่ตกเป็นเมียของขุนแผนคือ นางสายทอง นางลาวทอง นางแก้วกิริยา และนางบัวคลี่ ของดีตามตำราอันประกอบไปด้วย กุมารทอง ม้าสีหมอกและดาบฟ้าฟื้น ซึ่งเป็นของพิเศษของขุนแผน กุมารทอง เป็นลูกชายคนแรกของขุนแผนกับบัวคลี่ ผู้เป็นลูกสาวของหมื่นหาญ วันหนึ่งหมื่นหาญรู้สึกว่าขุนแผนมีความเก่งกาจและเป็นตัวอันตราย จึงพูดหว่านล้อมให้บัวคลี่วางยาฆ่าขุนแผนทิ้ง แต่ขุนแผนรู้ทัน จึงต้องฆ่านางบัวคลี่และควักลูกในท้องออกมาทำพิธีปลุกเสกเกิดเป็นกุมารทอง ที่คอยติดตามขุนแผนไปทุกหนแห่ง ม้าสีหมอก พาหนะประจำตัวขุนแผนเป็นม้าที่วิ่งเร็วราวกับพายุ ฉลาดและแสนรู้ไม่ต่างจากนักปราชญ์ พยศและแข็งแกร่งไม่ต่างจากราชสีห์ เมื่อขุนแผนเห็นว่าเป็นม้าที่ลักษณะดีถูกต้องตามตำรา จึงเสกหญ้าให้ม้าสีหมอกกิน และยอมติดตามขุนแผนแต่โดยดี ดาบฟ้าฟื้น เป็นอาวุธตามตำรามหาศาสตราคม ที่ตีขึ้นจากโลหะหลายชนิด อันได้แก่ เหล็กจากยอดเจดีย์มหาธาตุ เหล็กขนานผีพายตายทั้งกลม ตะปูตรอกฝาลงจากเจ็ดป่าช้า เหล็กไหลมานำหลอมรวมกันประกอบพิธีปลุกเสก เป็นดาบที่มีความแข็งแกร่งและคมกว่าดาบเล่มใด สามารถไล่ภูตผีปีศาจได้ สกัดวิชาคมและเรียกลมฝนฟ้าผ่าได้ จึงได้ชื่อว่าดาบฟ้าฟื้น ติดตามตัวละครเรื่อง ขุนช้างขุนแผน ตัวต่อไปได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ